สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ยังเป็นคลิป random เหมือนเดิมนะ คลิป random ก็เป็นการอ่านแบบพลังงานรวมนะคะ เราจะบอกไว้ทุกๆครั้งเลยว่าการอ่านแบบพลังงานรวมไม่สามารถที่จะตรงกับทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ได้นะคะ อาจจะมีตรงบ้างบางเรื่องบางตอน แต่ถ้าอ่านออกมาแล้วไม่ตรงไม่ถูกใจนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสนะคะ รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่พลังงานดีๆเท่านั้นเนาะ หัวข้อคลิปของคลิปนี้นะคะก็คือ ความในใจที่เขายังไม่เคยบอกคุณนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะ คนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูเนื้อเรื่อง ไปดูเขาคนนั้นนะคะ เรามาดูคุณก่อนนะคะ ตามสเต็ปนะ ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ ว่าคุณเกิดธาตุราศีอะไรนะ แต่ถ้าธาตุราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ลองเข้าไปฟังเนื้อเรื่องก่อนนะคะ ถ้า เรื่องราวตรง 70 80 90% ขึ้นไปก็แสดงว่าเป็นเรื่องราวของคุณนะคะ แต่ถ้ามันไม่ตรงก็ไม่อยากให้ โยงเข้าหาเรื่องตัวเองนะคะ ฟังเป็น story หนึ่งฟังเป็นแนวทางแล้วกันเนาะ เขาดูธาตุราศีของคุณนะคะ Two of Coin The Emperor โอ้ อันนี้ปริ้นออกมาเลย แล้วก็ The High of The High Priestess ค่ะ จะอ่านเป็น The Hierophant คุณอาจจะเกิดธาตุดินพฤษภมังกรกันนะคะ ราศีเมษหรือคนเกิดวันอังคารก็ได้นะ หรือคนเกิดวันจันทร์ก็ได้นะคะ โอ้คุณ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ <laughs> เป็นคนที่มีบุญบารมีนะคะ มีอำนาจบารมีมากๆเลย The Emperor นะคะ มีลูกน้องบริวาร เป็นคนที่เป็นผู้บริหาร เป็นหัวหน้าผู้บริหารระดับสูงก็ได้ หรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ที่มีคนนับหน้าถือตา มีชื่อเสียงนะคะ มีคนที่มาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณเองอ่ะก็เป็นคนที่ ใจดี ใจบุญนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นเขาแบบใครที่มีเรื่องเดือดร้อนคุณก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเขา เป็นคนที่มีอำนาจในการปกครองด้วยนะคะ อย่างที่บอกว่ามีลูกน้องบริวารที่อยู่ภายใต้การปกครองนะคะ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง แต่อาจจะติดอีโก้บ้างนะคะ อาจจะมีอีโก้ การยึดมั่น ถือมั่น แล้วก็เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่เก่งนะคะ มีญาณ ไม่ใช่มีญาณสัมผัส มีญาณอย่างรู้ นะคะ มีเซนส์นั่นแหละ เซนส์แรงนะคะ ลางสังหรณ์แม่นนะ เข้าถึงยากด้วย เป็นคนที่เข้าถึงยาก เพราะว่า คุณจะดูเป็นคนที่ลึกลับอะ ถึงคุณจะเป็นคนเก่ง คุณมีความรู้เยอะ แต่คุณไม่โอ้อวด ไม่โชว์พาว ถึงจะเป็น The Emperor แต่ก็ไม่ได้โชว์พาวว่า ข้าเก่ง ข้ามีอำนาจนั่นนี่นู่น คือไม่เลย นะคะ เรารู้สึกว่าคุณชอบความเป็นส่วนตัวด้วยแหละ ถึงบอกว่าคนจะเข้าถึงคุณได้ยาก เพราะคุณไม่ได้เป็นคนที่โอเพน เป็นคนใจดีจริงนะคะ มีอำนาจบารมี มีคนรู้จักนับถือเยอะแยะมากมาย แต่ใครจะเข้าถึงคุณได้ยาก นะ แล้วก็เป็นคนที่ balance ตัวเองได้ดีนะคะ ปรับตัวเข้ากับคนอื่นได้ดีมากๆ มีความมั่งมีศรีสุขมากๆอะค่ะ มีความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ไปหมดแล้วทุกอย่าง การงานการเงิน ฐานะทางสังคมดีหมดทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ทีนี้เรามา ดูเขาคนนั้น เขาคนนั้นนะคะ เกิดธาตุราศีอะไร ลักษณะนิสัยเป็นยังไงนะคะ พลังงานของคุณกับเขาสลับกันได้นะคะ Ace of Cups The Sun แล้วก็ Four of Swords โอ้ พลังงานไม่แพ้กันเลย จริงๆ เขาอาจจะเกิดธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ หรือธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เขาคนนี้เป็น The Sun คุณเป็นทั้ง The Emperor แล้วก็ High Priestess พลังงาน พอๆกันเลย เป็นผู้ยิ่งใหญ่ พอๆกันนะคะ เพราะเขาเป็น The Sun เป็นคนที่จะมีเกียรติยศชื่อเสียง มีหน้ามีตาในสังคม โอ้ เรียกว่าชีวิตของเขานี่คือจะรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ ฉุดไม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็เป็นคนใจบุญ ใจกว้าง ใจดี ใจบุญสุนทานมากๆ พอๆกับคุณเลย ใครที่เดือดร้อนอะไรมานี่คือแบบเขาเต็มใจช่วยเต็มที่ ด้วยใจช่วยด้วยใจ เป็นคนที่ใจกว้างมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าใครจะไม่ขอความช่วยเหลือจากเขาอะแต่ถ้าเขาเห็นว่าใครมีทุกข์ใครเป็นทุกข์อะ เขาจะเข้าไปช่วยเหลือ ทันที แคร์ความรู้สึกของคนนะคะ ดูแลเอาใจใส่ เป็นคนที่เรียกว่า อบอุ่นด้วย แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะมีcomfort zone ของตัวเองนะคะ Four of Swords เนี่ย ชอบอยู่นิ่งๆ เขาเป็นคนที่สดใสนะ เป็นคนที่สดใสร่าเริง แต่อาจจะใจร้อนอยู่นะคะ อาจจะใจร้อนอยู่ แต่ เขานิ่งได้ เขาสงบได้ เรามีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ คล้ายๆคุณ คุณก็มี comfort zone ของตัวเอง คุณจะเป็นคนที่คนเข้าถึงยาก เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เข้าถึงยากขนาดคุณนะ แต่เขาจะมีมุมของเขาอะ มีมุมสงบ มีมุมนิ่งของเขา ก็ไม่ค่อยที่จะไปสุงสิงอะไรกับใครเยอะแยะอะนะคะ เหมือนเขา แบ่งเวลาถูกอะประมาณนั้นนะคะ แต่ตัวคุณก็เหมือนกันนะ ตัวคุณเองก็ต้องเข้าสังคมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าคุณมี comfort zone แล้วคุณจะไม่เข้าสังคมเลย คือไม่ใช่ แต่คุณเข้าสังคมได้ แต่คือคุณมีขอบเขตอะ คุณมี boundary อะนะคะ โอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของเขา ทีนี้มาดูเรื่องราวกัน ประสบความสำเร็จกันทั้งคู่เลยค่ะนะ ขอดูเรื่องราวนะคะ The Magician Three of Wands Seven of Coins The Fool The Tower King of Cups Ace of Wands Queen of Wands King of Swords Death Ten of Wands เป็นคนเก่งกันทั้งคู่เนาะ อย่างที่บอกว่า พลังงานสูสีกันอะนะคะ คุณกับเขาอะอาจจะเป็นคนที่อยู่ห่างกันเนาะ อาจจะอยู่ต่าง ประเทศต่างจังหวัด คนละภาค คนละจังหวัด อะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็ มีการพูดคุยสื่อสารกันอยู่ตลอดแหละนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะนะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนากันไปได้เรื่อยๆ แล้วก็ ต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกัน เหมือนกับ ความสัมพันธ์ ที่ไม่ได้เป็นการผูกมัด เราคิดว่าเป็นแบบนั้นนะ คือไม่ใช่ว่า เฮ้ย คบกันแล้วคือ ห้ามนั่นห้ามนี่ห้ามนู่น คือไม่ใช่เนาะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบก็ยังใช้ชีวิต เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมของเขา คุณก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมของคุณ มีขอบเขต ให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน ประมาณแบบนั้นแหละ ไม่มีใครล้ำเส้นใคร นะคะ ขอดู The Tower นะคะ คืออะไร Ten of Swords Two of Wands Knight of Coins ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะ อยู่ๆก็คือ จบกันไปเหรอนะคะ อาจจะมีประเด็นกันหรือเปล่านะคะ อยู่ๆก็คือแบบจบกันไปแล้ว แต่ว่า เขาก็ยังมองหาโอกาสเนี่ย มองหาโอกาสที่อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณน่ะ มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วความสัมพันธ์มันก็พัฒนามาไปได้เรื่อยๆ แต่อาจจะ มีความไม่พร้อม ทั้งสองฝ่าย แบบทั้งสองฝ่ายก็ได้นะคะ หรือ อย่างที่บอกว่าอยู่ห่างกันน่ะ อยู่ไกลกันน่ะ แล้วต่างคนก็ต่างใช้ชีวิต ของแต่ละคนไป แล้วความสัมพันธ์ ที่ผ่านมามันอาจจะไม่คลิก มันอาจจะพัฒนาไปได้ แล้วมันก็หยุดกึกลง เหมือนความสัมพันธ์มันก็ จบลงเฉยๆอย่างนั้นน่ะ จากที่แบบเคยคุยเคยติดต่อกันมา สานความสัมพันธ์กันมานะคะ อยู่ๆก็ เงียบกันไปแบบนั้นก็ได้ แต่เขาก็ มองหานะ เขาก็อยากรู้นะว่า ทำไมอยู่ๆความสัมพันธ์มันกลายเป็นแบบนี้ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ เขารักคุณนะคะ King of Cup ขึ้นมา เขาอยากที่จะ ได้โอกาส อยากมีโอกาส ที่จะ รักษาความสัมพันธ์นั้นไว้ จริงๆอ่ะ เขาก็เป็นคนที่ชัดเจนนะ เพราะแต่ Tower ขึ้นมามันมีอะไรที่ช็อกๆอ่ะนะคะ อยู่ๆก็เงียบๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไพ่ขึ้นมามันได้ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันน่ะนะคะ อาจจะเป็นเพราะอย่างที่บอกว่าอยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน แบบนั้นไหม มันยังไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนหรือเปล่า แบบนั้นก็ได้ แต่จริงๆเขาก็เป็นคนที่จริงจังนะ เขาก็เป็นคนที่จริงใจนะคะ อยากที่จะทำให้ หลายๆอย่างมันดีขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่า โอ้มันจะหนักหนาอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายอะนะ มาดูต่อ ความในใจที่เขายังไม่เคยบอกคุณ เขาเคยบอกคุณหรือยังว่าเขารักคุณ เขาเคยบอกคุณหรือยังว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นอะไรที่เป็นไปได้จริง ไม่ใช่แค่ความเพ้อฝัน และเขาก็จริงใจด้วยนะคะ จริงใจจริงจังด้วย Five of Swords อ๋อ นี่ไงมาแล้ว เมื่อกี้ที่ บอกว่า ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน มันก็มีประเด็นกันอยู่ มีความแตกต่างแล้วก็มีความไม่เข้าใจกันนะคะ แต่จริงๆแล้วสองคนก็รักกันนะThe World มีความต่างกัน นะคะ แล้วก็พยายามที่จะปรับเข้าหากันอยู่นะคะ คุณสองคนมีความแตกต่างกันจริงๆนะ ด้านภาษาศาสนา วัฒนธรรม เรื่องของอายุด้วยนะคะ Five of Wands มาทั้ง Five of Wands Five of Swords เลย แสดงว่ามีประเด็นกันจริงๆนะคะ มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน แล้วก็มีเรื่องของความต่างเข้ามาด้วยนะคะ เขาอยากจะบอกคุณนะว่า อยากที่จะให้ ปรับเข้าหากัน ถึงมันจะมีความต่างก็ตาม ถึงมันจะมีปัญหาอุปสรรคก็ตาม เพราะคุณกับเขาอะอย่างที่บอกว่า ฐานะทางสังคมอะพอๆกันเลย ต่างคนน่าจะมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะแยะที่จะต้องทำอะค่ะ The Sun นี่คือตัวเขา Ace of Swords Ten of Pentacles Ten of Coins Eight of Cups The Moon Seven of Cups เรามีความเข้าใจว่า จริงๆแล้วอ่ะ เขาอ่ะ อยากมีครอบครัวอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขา แต่ มันเหมือนกับว่ามันทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวเนาะ มันยังไม่ลงตัว มันยังไม่สามารถที่จะไปถึงจุดนั้นได้ แต่สิ่งที่เขาอยากให้เป็นน่ะ คือ อยากให้คุณน่ะ เป็นคนในชีวิตของเขา แต่ณตอนนี้คือ ไม่รู้แหละว่าใคร เบื่อใครท้อกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เพราะอาจจะไม่มีเวลาให้กันเนาะ อยู่ห่างกันด้วย มีความต่างกัน อาจจะต่างกันหลาย ๆ อย่างก็ได้นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะอยากจะบอกว่า เขามีความสุขที่เขาได้อยู่กับคุณ แล้วเขาอยากจะจับมือคุณแบบเนี้ย ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้คือเหมือนยอมปล่อยเนาะ เหมือนยอมปล่อย เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันยังไม่ลงตัว แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่เซ้าซี้อะ จริง ๆ แล้วเขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึก มาก ๆ เลยนะคะ แคร์ความรู้สึกของคุณมาก ๆ เลย แต่ มีความรู้สึกว่าถ้าเขาอะยังให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เขาก็ เหมือนประมาณว่าเขายื้อคุณแล้ว แต่ในเมื่อ คุณรู้สึกว่ามันไม่มีความสุข มันยังไม่ลงล็อก มันยังไม่ลงตัว ก็เหมือนกับ เหมือนคุณท้อกับความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนที่ขอเดิน เดินออกไปก็ได้ เขาก็คงจะจำใจให้คุณเดินจากไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ตอนนี้คือคิดถึงคุณมาก เขาอาจจะไม่ได้บอกคุณนะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่บอกคุณแบบ เราคิดว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่โรแมนติกสักเท่าไหร่ ถึงเขาจะเป็นคนใจดีใจกว้างก็ตาม แต่อาจจะไม่ใช่คนที่โรแมนติก เขาก็ยังมีความหวังอยู่นะคะ พูดถึงอะ มาดูต่อ Knight of Coin Page of Wands The Hanged One Hermit Five of Cups นั่งกุมหัวเลยนะคะ ผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะ เขาผิดหวังนะคะ เหมือนผิดหวังที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้อะนะ Ace of Coin นะคะ Four of Cups นั่งเหงานะคะ นั่งเหงาเหงาซึมซึมนะ Temperance Ten of Cups Queen of Coin Six of Wands เขายังอยากมีโอกาสนะ เขายังอยากที่จะเดินต่อนะคะ เขาอยากไปต่อ แต่ตอนนี้อาจจะให้อิสระคุณ ก็ไม่อยากที่จะขัดใจ เพราะเขาก็รู้ว่าณตอนนี้เขาก็ยังให้ในสิ่งที่ คุณต้องการไม่ได้ ยังให้เวลา กับคุณอย่างที่ต้องการไม่ได้ เขายังมี passion อยู่กับคุณอยู่เสมอนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือคิดมาก คิดมากคิดมาย แล้วยิ่งเป็นคนที่ นิ่งๆอยู่นะเขาอะ ตอนนี้ยิ่งขอแบบ แยกตัว แยกตัวไปเลยแหละเนี่ย เขาอยู่คนเดียวช่วงเนี้ย ยังไม่อยากที่จะพบหน้าใครประมาณนั้นเลย นะคะ อยากจะบอกว่าเสียใจ อยากจะบอกว่าผิดหวัง เขาอาจจะผิดหวังในตัวเขาก็ได้ที่เขารักษาความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่ได้ แต่เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงจริงๆ ตอนนี้นั่งเหงานั่งซึมนะคะ คิดถึงนะ รอวันที่คุณจะให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง รอโอกาสที่จะได้มาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกัน ยังอยากจะเป็นคนจูงมือคุณอยู่นะคะ ก็ขึ้นมาทั้ง Ten of Cup Ten of Cup แล้วก็ Ten of Coin เขาคิดว่าคุณจะยังมีใจให้เขาอยู่ เขาคิดว่าคุณคงจะยังคิดถึงเขาอยู่เหมือนกัน สักวันหนึ่งอ่ะ เขาจะเอาชนะ ให้ได้ เอาชนะใจคุณให้ได้ เอาชนะอุปสรรคที่มีอยู่ณตอนนี้ให้ได้ นะ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่ช่างพูดขนาดแบบ มาอธิบายให้คุณ มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะคะ พอคุณเงียบเขาก็คงจะเงียบอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ คงคิดอยู่แหละว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นประมาณนั้นน่ะนะคะ Nine of Coin นะคะ Nine of Wands เขาเครียดนะคะ อุปสรรคมันเยอะอยู่นะ ตอนนี้ก็อยากเติมเต็มให้คุณแหละนะคะ Five of Cups Page of Cups Four of Coin แล้วก็ Four of Swords เนี่ย ตอนนี้คือที่เขานิ่งอ่ะ เพราะเขาคิดว่า จะมาพูดอะไรกับคุณตอนนี้ จะขอให้คุณจะยื้อขอให้คุณยังอยู่กับเขาณตอนนี้ เขาก็ยังทำอะไรได้ไม่มากไปกว่าที่เคยเป็นน่ะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากมาปรับตัว ไม่อยากมาปรับความเข้าใจอะไรนะ เขายังคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ เขายังไม่เคยบอกคุณหรือเปล่าความในใจ กับสิ่งที่เขาคิดอยู่ ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างนิ่งเนาะ Knight of Cup นะคะอยากบอกคุณเหลือเกินนะคะ ว่ารักคุณนะ Queen of Swords แต่คุณอาจจะยังไม่เปิดใจอ่ะ คุณอาจจะยังแบบ ตั้งดาบใส่เขาอยู่อ่ะ หรือพอเขาจะพูดส่งข้อความแชทอะไรมาหาคุณ คุณก็บล็อกเขาหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนแบบ ฉันยังไม่อยากคุยตอนนี้ประมาณนั้นนะ Six of Swords Justice Two of Wands High Priestess นี่คือตัวคุณที่เราบอกว่าคุณอะ เข้าถึงยาก เขาคงจะไม่รู้ด้วยแหละว่าคุณคิดอะไรอยู่ แล้วก็ไม่รู้ว่าที่นิ่งๆกันไปที่คุณขอแยกออกมา คุณให้เหตุผลอะไรเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พลังงานสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินออกไป แล้วเขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรกับคุณแบบนั้นก็ได้ พลังงานสลับกันไปมาได้นะคะ แต่ใดๆแล้ว เขาอยากที่จะแก้ไขปัญหา หาทางออกที่ดีที่สุด ให้ยุติธรรม ให้ทั้งสองฝ่ายไม่มีใครแบบได้เปรียบเสียเปรียบอะไรประมาณแบบนี้นะคะ เขามองหาโอกาสอยู่นะ ทีนี้มาดูสรุปนะคะ โอ้ย Two of Cup มา เนื้อคู่กันอะนะคะ Three of Swords แต่ตอนนี้เจ็บปวดใจเหลือเกินนะคะ The Chariot อยากเดินทางมาหานะคะ Nine of Wands King of Wands แล้วก็ Ten of Swords The Wheel of Fortune มันจะมีอะไรที่ดีขึ้น นะ สุดท้ายแล้วอะ The Wheel of Fortune ขึ้นมามันเป็นโชคชะตาของคุณกับเขานะคะ จริงๆแล้วคุณกับเขาเป็นโซเมทเป็นเนื้อคู่กัน นะ แต่ว่า มันมีเรื่องปวดใจเสียใจก็กับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแหละ และสิ่งที่ความในใจที่เขายังไม่ได้บอกคุณ เขาอาจจะยังไม่เคยบอกรักคุณเลย แล้วสิ่งที่เขาอยากบอกคุณ นะคะ ความในใจของเขาเนี่ยก็คือเขารักคุณ เขาไม่ได้อยากเสียคุณไปหรอก แต่ณตอนนี้ที่เขาต้องยอมปล่อย เพราะว่า มันมีอุปสรรค มีความต่างระหว่างคุณกับเขา ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ลงล็อก มันยังไม่คลิก มันยังไม่ลงตัว แต่เขาจะหาทางออกที่ดีที่สุด ปัญหาต่างๆมันจะจบลงนะคะ เขาจะพยายามทำให้ดีที่สุด เขาเป็นคนที่มีความพยายามแหละนะและอย่างที่บอกว่า ตัวเขาอะยังมี passion อยู่กับคุณเสมอ โอเค ทีนี้เรามาดู Oracle นะ Oracle โอ้อันนี้ปริ้นออกมานะคะ รวยค่ะ รวย รวยแน่นอน เพราะพลังงานของคุณกับเขานี่รวยอยู่แล้วนะคะ พลังงานผู้มีอำนาจบารมีมีเกียรติยศชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ ยิ่งอยู่ด้วยกันนี่ยิ่งส่งเสริมกันเข้าไปใหญ่เลยนะ โอ้ช่วงนี้พลังเสื่อมถอยนะคะ ใช่ เพราะว่า hurt อยู่ ผิดหวังกับความรัก ผิดหวังกับสถานการณ์สิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะ จะมีทางแก้ปัญหานะ อย่างที่บอกว่าเขาจะพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดนะคะ จังหวะที่ดี เมื่อมีเวลาจังหวะที่ดีที่เหมาะสมเนี่ย อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขารอคอยโอกาสอยู่ รอคอยโอกาสที่จะได้มาพูดมาคุยนะคะ แล้วก็หาทางออกร่วมกันเนาะ มาดูข้อความของเขานะ ข้อความของเขานะคะ เขาบอกว่าเขารู้สึกถึงคุณทุกที่เลยที่เขาไปนะคะ รู้สึกถึงคุณเสมอนะคะ อันเนี้ยเขารู้สึกเหมือนเขาขาดอะไรไปในชีวิตนะ ที่ไม่มีคุณอยู่ด้วยนะ ตอนนี้เขาก็พยายามหาทางออกอยู่นะคะ เขาเข้าใจคุณนะคะ จากเรื่องราวที่ผ่านมานะ เรื่องราวของคุณนะคะ ความรักของเขาที่มีให้คุณเนี่ยไม่มีใครมาแทนที่ได้นะ เขาอยากให้หลายๆอย่างมันง่ายขึ้นกว่านี้นะคะ บทเรียนความรักจากคุณเนี่ยเขาจะไม่มีวันลืมเลย เขารู้สึกแย่นะคะ ที่ ทำให้หลายๆอย่างมันแย่ลงนะ เรามาดู Angel กัน เรามาดู Angel Angel จะบอกว่าอย่างไรบ้างนะคะ Angel บอกว่า โอ้ มันคุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ ความรักที่คุณคู่ควรนะ อาจจะเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติก็ได้นะคะหรือคุณกับเขาอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วก็ได้นะ ให้เรียนรู้กันไปนะคะ ศึกษาเรียนรู้กันไป แล้วก็ให้ปลดปล่อยพลังงานเก่าๆออกไปนะคะ พลังงานลบๆนะ อะไรที่มันเป็น toxic กับชีวิตนะคะ พยายามปล่อยมันออกไป แล้วก็รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกเข้ามานะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ความในใจของเขาที่ยังไม่ได้บอกคุณ เขา อยากจะบอกคุณว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไป ที่เขาเดินจากไปหรือเขาปล่อยให้คุณเดินจากไปณตอนนี้ เพราะ เขาไม่อยากที่จะ เรียกว่าอะไรอะเซ้าซี้ไม่อยากยื้อคุณ เพราะณตอนนี้คือคุณไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณเป็นคนเดินจากไปอะนะ หรือถ้าเขาเป็นคนเดินจากไป ก็เพราะเขายังจัดการสถานการณ์ณตอนนี้เขายังจัดการความสัมพันธ์ของคุณกับเขาให้มันดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้ ก็เลยต้องยอมปล่อยไปก่อน แต่คุณยังอยู่ในใจของเขาอยู่เสมอ เขายังอยากให้คุณเป็นคนที่อยู่ในชีวิตของเขาอยู่เสมอ แล้วสิ่งที่เขาอยากจะบอกคือเขารักคุณ คุณคือ soulmate ของเขา นะคะ ตอนนี้เขาก็ hurt อยู่ นะ โอเคนะคะ ยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ได้เจอรักแท้ ได้เจอคู่แท้ เป็นความรักที่มั่นคงยืนยาว แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าอยากเช็คดวงส่วนตัวก็ทักมาถามรายละเอียดกันได้ที่ Moon Star 911 นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเรานะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ